เย็นเด้อพี่น้อง
ทุ่งสองห้อง The next station is ทุ่งสองห้อง
อลังการงานสร้าง เลย จะเห็นวิวกรุงเทพบ่เลยน้อง
Station.
ฮะ
เห็นวิวกรุงเทพเห็นวิวแบบ ความอลังการ
บอกได้บอกบ่ถูกพี่น้องบ่จักสิอธิบาย ตื่นเต้น
คุ้มบ่กับซาวบาท
ฮะ
ซาวบาทคุ้มบ่
คุ้ม
บ้านเฮานี่บ้านเฮานี่ไล่ไล่ไล่แต่ค่าเรือเด้
กลายว่าคุ้ม ได้แต่ค่าเรือค่ากลับก็บ่ได้กลับ
แม่น นี่จะเห็นแบบโอ้เขตครับผู้สาวลาวพี่น้องเลยนะครับมาใหม่ๆหมาดๆเด้อครับน้องตายอยากเห็นนะครับประเทศไทยเนาะอยากใส่ชุดไทยอยากเห็นความเจริญประเทศไทยมื้อนี้พามาเบิ่งครับ
ป้าอ้ายอยู่ไสนี่อ้าย
เป็นจั่งใดน้อง
อยู่ไส
เป็นจั่งใดความรู้สึกความรู้สึก
ความรู้สึกก็คือหลงทางเนาะ
หลงทาง
แม่น
หรือว่าบ่ฮู้จักทาง
หือ
มาพี่น้องครับ
อ้ายสิพาน้องไปไสนี่
ผู้สาวลาวครับผมเนี่ยครับมาเห็นจะจั่งใดเส้นทางบ้านเพิ่นถนนหนทางอลังการบ่น้อง
แบบ อลังการตื่นเต้นพี่น้องครั้งแรก
เป็นจั่งใดรถ อันนี้แม่นเนี่ยสถานีรถไฟเด้อน้องนี่
ป้าโธ่
เดี๋ยวอาจจะพามานั่งเป็นจั่งใดความรู้สึกเส้นทางบ้านเพิ่นจักสิจักเลนนี่ลองรับเบิ่งหั่นนี่
นับบ่ได้
รับบ่ถ้วนเลย
มันหลายโพด หลายโพด
นี่ครับพี่น้องครับเนี่ย
ป้าโธ่
เส้นทางนะครับผมนะหาหกเลนนะครับพี่น้องประเทศไทยเนาะมื้อนี้ก็สิพาน้องเพิ่นนะครับไปนั่งรถไฟพี่น้องครับผมกำลังมาแต่ลาวมาน้องนี่
แม่นแม่น
หลายๆคนอาจจะหูจักนะครับพี่น้องครับก่อนอื่นทักทาย เอฟ ซี ไอ แน่น้อง
สบายดีสบายดีพี่น้องน้องตายสาวลาวเด้อ
ซื้อจังไหนล่ะนี่น้องตายสาวลาวครับหลายๆคนอาจจะดี
ป้าพี่น้องตื่นเต้นขนาด
หูจักเพิ่นเนาะเป็นจังไดกำลังมาประเทศลาวมาน้องอ่ามันมากำลังมาแต่ลาวจังมือละนี่
กำลังมาแต่ลาวมื้อหนึ่ง
มือหนึ่ง
แม่นมาฮอดบางเช้านี่ก็ได้
อ่ากำลังมาใหม่ๆครับใหม่ๆบัดมาเลย
อยากเห็นแห้ง อยากเห็นแห้งก็ได้ว่า
อยากเห็นประเทศไทย
แม่นบ่ได้บ่ทันได้นอนได้นี่
ป่าท่านนอนเลยโอ
อืม้ ป้าจะมาอลังการใช่ปะ
เป็นจะได้ความรู้สึกในมาครั้งแรกตื่นบ่
บอกว่าถึก
ตื่นเต้นบ่
บอกว่าถึกพี่น้อง
เห็นแต่ตรงไหนตรงหน้ามือนี้มาเห็นจะได้ความเจริญ
แม่น
บอกว่าถึงเลย
ป้าเนาะบอกว่าถึก
ครับผมมือนี้ก็
ไปที่บ้านอยากขี่รถไฟแห้งนั่นแหละนี่
สิพาน้องไปไปนั่งรถไฟน้อง
ตื่นตื่นเต้น แม่น
รถไฟเศร้าบาทน้องเคยนั่งบ่
ป้าแม่นบ่ทราบว่านั่งไปจัก
วันนี้สิพาน้องสาวเพิ่นไปนั่งรถไฟครับพี่น้องครับสายสีแดงครับตรงนี้ครับเอาเศร้าบาทน้อง
มันมีอดีบ่วะสาวา
ฮะ
มีอดีบ่นั่งรถไฟสาวา
รถไฟเนี่ยบ่มีเป็นใจมันถือมาลองด้วยจังไดมันถือบ่เอามาเท่าในเศร้าบาทเลยจักพัน
มันถึกแม่มันถึก มาถ้าสาวาได้อยู่สิบพันบ่
สิบพันกีบบ่ สิบพันกีบสิบหมื่นกีบ
ป้าพี่น้อง
ค่ารถเลยบ่ค่ารถเลยบ่นี่
บ่ได้
ค่าเฮือเลยบ่
ขาเฮือก็บ่ได้
ค่าเฮือบ่ได้
ไล่นะคะไปขากลับบ่ได้
โอ้พี่น้องซ้ำค่าเฮือขามรถไฟบ้านเพิ่นนะครับ
ป้าพี่น้อง
น้องสาวเพิ่นบ่เชื่อบ่
บ่เชื่อ
บ่เชื่อว่าเศร้าบาทแท้
บ่เชื่อ
ไปไปไปได้ไหมพาไป
ป้าอดีบ่วะ
เอาดีบ่เพิ่นว่าไปครับรถไฟสายสีแดง
ป้าเจ้าพี่น้อง ตื่นเต้นขนาด
ใส่ความไวหนึ่งร้อยหกสิบกิโลเมตรต่อหนึ่งชั่วโมงเนาะ
บ่เคยบ่เคยมาย่างแบบ
ไว
บ่เคยมาย่างเขาเอิ้นหยังเนี่ย
อันนี้สถานีอ่าสถานีลักลักซี
นี่นะบอนย่างนี่บอนย่าง
สกายวอล์กเนาะ
บ่
อันนี้สกายวอล์กทางเดิน
โอ้
เบิ่งที่สกายวอล์กเพิ่น
หันมาทางรถไฟ
แมนอันนี้รางรถไฟสันล่าง
โอ
อันนี้รถ้ไฟสันบนพุ่นไหนรถไฟอยู่บนพุ่นไหนน้อง
บ่
อยู่สันบนพุ่นดิฮะ
ป๊า <laughs> ตื่นเต้นพี่น้อง
คักบ่คักบ่คักบ่
ป๊า
ถ้ารถไฟบ้านเฮานี่ราคา สองสาม แสนแน่นอนเลย
บ่
ห้าหกร้อยเลย
เพราะว่า
รถไฟลาวจีนนะ
บ่เคยขี่รถไทยเอ้ย
อืม
เคยนะครั้งหนึ่งแต่ว่าอันนั้นมันรถไทยหยัง
เคยบ่
พี ที เอสบ่
โอ้บี ที เอส อันนี้สายสีแดง
บ่เคย อ๋อ
ซาบาทุกสายหรือว่าตลอดสายเลยซาบาตลอดสาย
ไปซื้อจั่งใดล่ะ
นี่เดี๋ยวเฮาเดี๋ยวนี่นี่อาจจะมาซื้อยูทูบได้ก็ได้เนาะเพื่อความสะดวกสบาย
บ่
นี่นี่มาซื้อยูทูบตู้นี่เลย
ป๊า ซื้ออยู่ตู้ก็ได้บ่
แม่ซื้อตู้เลยก็ได้
โอ
บ่ต้องเข้าเคาน์เตอร์
้ บ่ ป๊าเด้อ
ง่ายๆครับพี่น้องครับนะ ประเทศไทยสะดวกสบาย รับรองสาวลาวติดใจแน่นอนว่าจะกลับบ้านแน่นอนครับนี่นี่นี่เขานี่ก็ได้เนาะตู้นี่ตู้หยอด
ป๊า
เดี๋ยวเขาสิ เนี่ย มาพี่น้องพี่น้องพี่ หลายตู้อยู่ นี่ เขาจะไปเนาะเขาจะไปนี่ครับนังอ่าเที่ยวอภิวัตเนี่ยหยอดเขาได้น้องนี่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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหยอดสินี่ต้องเฮ็ดเงินดีๆ
บ่
ตึบเข้าไปนี่นี่ ตึบอ้าวบ่เอา
ฮะ เอาเหรียญบ่
บ่เอากะแม่นี่มีเหรียญบ่เศร้าบาท
มีมีมี
เปิดบ่หับเด้อแบ่ง
อืม
เศร้าบาทเศร้าบาทครับ อ้าน้องตายเพิ่นพกเหรียญมาหลายครับพี่น้อง เพื่อมาเที่ยวไทยโดยตรงกันมา
แม่น
มาอีกห้าบาทเนาะ บาทก็ได้เออ
เด้
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวล่อล่อเอา นี่ออกมาแล้ว
ออกใส่
นี่ ยกอายุดุมฮะ
ใส่
นี่นี่นี่
บ่
อ้าวคือบ่เห็นแล้วบ้านโอ้กำลังมา ดิ้งนอง
ครั้งแรกในชีวิตพี่น้อง
เดี๋ยวมาแล้ว เดี๋ยวเอาน้องเอามานี่
อิหยัง
ถือถือถือหันแหละหันแหละตัวรถ
บ่ นี่บ่ ป๊า
นี่แบ่งซื้อก็ได้
ขี่จักสิบล้อไปก็ได้บ่
โอ้ย ทำสีนางได้น้องเอ๋ย นี่ครับได้แล้วครับ โอเคทุกคน ครับพี่น้องครับผมสาวเล่าเป็นงงมาเป็นยังกันนะ น้อง
มันอีหยังมันคือเป็นแบบนี้
มันเป็นแบบบัตรมันเป็นแบบบัตรอย่าไปกัดเพื่อนดิ
แบบอย่าง
นี่โทษแล้วน้องเอ๋ย โอเคขับไปเลย ไปจำไปจำไปจำเขานี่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  นี่โอเค let's go นี่วิธีขึ้นเบิ่งรถเลย
บ่
เดี๋ยวไปลังซีดเนาะนี่ไปบางซื่อเขาขึ้นทางนี้ นี่วิธีขึ้นรถ
บ่
แม่นเขาจะขึ้นฝั่งนี้ เขาต้องเบิ่งป้ายเด้วิธีขึ้นรถต้องเบิ่งป้าย
ขึ้นนี่บ่
แม่น บ่ได้ย่างขึ้นนะน้อง นี่เพิ่นมีบันไดเลื่อนขึ้นนะฮะ บ่ย่านบ่บ่ย่านบ่โอ้ผู้สาวลาวย่านครับ
ป้าเด้อพี่น้อง
สาวลาวย่านพี่น้อง
ยุ่นซะมาหลายแถวๆนี่
ว้ายสนามบินน้องเอ้ยเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งสนามบิน
ป้า
มื้อหน้ามื้อหน้า นี่ลงไปนี่แม่นสนามบินดอนเมือง
บ่
แม่น เดี๋ยวกามาก็จะพามาเบิ่งมาเบิ่งกันนั่น สนามบินพี่น้อง
ป้าพี่น้องอยากได้ไปตั้งไว้อยู่บ้านก็ได้
อยู่เฮือนบ่ อ้าวนี่ครับรถไฟกำลังมาน้องเห็นบ่
เฮ้ย
ห่วยระวังเลยระวังเลย
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบสำหรับผู้โดยสารที่มีความประสงค์
นี่มาแล้วมาแล้วโอเคไป เร็วเร็ว อ่าพี่น้องครับนี่ครับ น้องตาย ในนั่งไปจะได้น้องคักบ่
ตื่นเต้น
นี่ครับผมโอ้โห
ป้า
นั่งรถไฟสายสีแดง ไว้แน่นอนเดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยเบิ่งเห็นบ่เส้นข้างนอกเพิ่น
โคตร
สถานี
ว่าโอ้
โคตรเย็นเลยพี่น้อง
ต่อไป
ป้า
ทุ่งสองห้อง The next station is ทุ่งสองห้อง
อลังการงานสร้าง เลย จะเห็นวิวกรุงเทพบ่เลยน้อง
Station.
ฮะ
เห็นวิวกรุงเทพเห็นวิวแบบ ความอลังการ
บอก บอกว่าถือพี่น้องบ่จักสิอธิบาย ตื่นเต้น
คุ้มบ่กับซาวบาท
ฮะ
ซาวบาทคุ้มบ่
คุ้ม
บ้านเฮานี่บ้านเฮานี่ไล่ไล่ไล่แต่ค่าเรือเด้
กลายมาคุ้ม ได้แต่ค่าเรือค่ากลับก็บ่ได้กลับ
แม่น นี่จะเห็นแบบโอ้ เขต ครับผู้สาวลาวพี่น้องเลยนะครับมาไม่ไม่มาๆได้ครับน้องตาย อยากเห็นนะครับประเทศไทยเนาะอยากใส่ชุดไทยอยากเห็นความเจริญประเทศไทยมื้อนี้พามาเบิ่งครับ ยานท่านจับเลยจับเลยเดี๋ยวเพิ่นเบรกหัวหัวซุบเด้
อ๋อซะมันยาวจัง
ยาวเลยเนาะโอ้คน
โคตรยาว
คนนี่แบบ เต็มนี่หลายร้อยเด้ เย็นบ่เย็นบ่น้อง
ฮะ
คือของคืออยู่ห้องแอร์บ่
โคตรเย็น
สบายเลยรถเพิ่น
ปูสาดนอนก็ได้บ่วะ
เพิ่นจะจอดให้ อ่าทุกๆสถานีเด้เนาะ จอดทุกสถานีเห็นบ่นี่นี่ ตอนนี้เฮาอยู่นี่นี่เฮาอยู่หลักสี่เห็นบ่
รถไฟกำลังจะถึงสถานี
นี่นะอยู่เทิงนี่
ทุ่งสองห้อง
นี่น้องนี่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  เบิ่งป้ายนี่นี่นี่
We will be arriving shortly at
เขาจะหลักสี่ทุ่งสองห้องบางเขน
ทุ่งสองห้อง Station.
เดี๋ยวเราจะเบิ่งเสร็จแหละวิธีเบิ่งเบิ่งเบิ่งป้ายรถ เนี่ย สิบสถานีนะแต่ว่ายี่สิบบาททุกสาย
ป้า
ยี่สิบบาทตลอดสายได้น้องเลย
ตื่นเต้นพี่น้อง
ประตูจะเปิดทางด้านซ้าย
เนี่ยเพิ่นจะลงไปนี่ มันจะลงฝั่งนี้แต่ว่า
Doors will open on the left-hand side of the train.
เราบ่ได้ลง เรานั่งยาวเลย นิ่มบ่นิ่มบ่ บอกเลยว่าคักพี่น้องเลยนะครับ อันนี้มันความไวสำรถไฟบ้านเฮาเด้นี่
อ๋อ บ่
แม่นสำรถไฟลาวจีนเด้
เราไปจักกิโลวะ
ไปนี่บ่โอ้หลายร้อยกิโลเด้เนาะ
อ๋อ
ประมาณห้าหกสิบกิโลเด้นี่แต่ว่าไว
อืม
รถไฟมันบ่ได้ติดเด้ ขี่อยู่เทิงเด้อยู่ทางเทิงรถไฟฟ้าเด้
โอ้
ว่าง่ายๆก็ขี่อยู่ขี่อยู่เทิงอ่าอยู่เทิง
สอง
เพิ่นสร้างอยู่เทิงเด้ชั้นสามชั้นสี่เด้
มอไซค์ไปเอา มอไซค์มานี่มาไว้นี่หรือเปล่าอ่ะ ของมาซื้อของไม่ถึงห้าพัน สามร้อย
นี่พี่น้องเลยนะครับผู้สาวลาวผู้สาวลาว พี่น้องวิวคัก
สถานีต่อไป
พี่ นี่เบื้องนี่
บางเขน
ถ้าจะเบื้องวิวเบื้องนี่
The next station is
วิววิวคัก กว่า เห็นบ่
Station.
ตกอย่าร้องตกใจเลย เห็นบ่ความอลังการบางเพิ่น
ทิ้งไว้ ที่บ้าน แล้วเวลามันซื้อของมันก็ต้องมาส่งเขาว่าค่าส่งสองร้อยสาม
เขาเจ้าสร้างได้จั่งใดวะ
อันนั้นจังได
รถไฟกำลังจะถึง
เขาเจ้าสร้าง
โอ้
สถานี
ได้จั่งใดวะ
เพิ่นเก่งเด้น้องเมืองไทยเพิ่นเก่งเด้
บางเขน
เพิ่นสร้างแบบใต้ดินก็ยังมีน้อง
Be arriving shortly at
เคยเห็นบ่ใต้ดิน
บางเขน
อืม
เดี๋ยวพาไปนั่งมื้อนี้
Station.
มีใต้ดินมีโอ้โหเมืองใต้ดินเพิ่น มีมีหลายอย่างกว่านี้น้องที่น้องบ่เคยเห็น อันนี้ยังธรรมดา เนี่ยทางออกนะเพิ่นจะออก
ประตูจะเปิดทางด้านซ้าย
เนี่ยแต่ละ แต่ละสถานีเพิ่นจะออก
Doors will open on the left-hand side of the train.
อันนี้เขาเบาใส่ไมค์ด้วยครับพี่น้องเนาะถ้าว่าเสียงดังก็ขออภัยครับ เพราะว่าเขาเนาะเบาใส่ไมค์มันอาจสิบ่ได้ดังคือ ในคลิปนะครับ
อันนี้บางเขต
นี่ครับผมถึงบางเขน เบิ่งที่รางรถไฟเห็นบ่เปิดเฮ็ดสองรางเด้
ป๊าด
ฝั่งนั้นฝั่งฝั่งไปฝั่งฝั่งกลับ
อันนั้นบ่อนคนย่าง
ฝั่งนั้นฝั่งนั้นฝั่งไกลฝั่งไป
หันบ่อนคนย่างบ่
ฮะ
หันบ่อนคนย่างบ่
บ่ไฟจะกลายเป็นอย่างน้อง <laughs> พอดีรถไฟเอา ประเทศช่องว่างไว้
บ่
เฮ็ดช่องว่างไว้บ่ให้รถไฟมันจูกันนี่ เฮ็ดเส้นกลางไว้
ป๊าด
โอเคครับทุกคน อยากนั่งบ่น้องอยากนั่งไปนั่งได้เด้
ฮะ
เดี๋ยวมีหม้องนั่ง โอเคทุกคนโอ้โหน้องตายไปไหนน้องตาย
ป๊า ด
ไม่บ่ไม่บ่ความรู้สึก
คือว่า คือว่าขี่ช้าๆเด้อคือว่ามาฮอด
ฮะ
ว่าตอนเรานั่งในรถไฟคือว่าช้าๆบัด
แมน
บัดมาฮอดพี้คือจะว่าร้อยปลายกว่ากิโลป๊าดพี่น้อง
หอดไว้ แมน มันไวเด้น้องเปิดเปิดทำบ่รู้สึกหยังเลยนะ
ป๊าด
ก็คือแบบ เห็นว่าเพิ่นจะไปนี่เพิ่นจะไปมองเข้าไปเมื่อกี้
เราสิ เราสิไปไสต่อบัดนี้อ้าย
เขาจะไปไปลงข้างล่างบางซื่อไป
ซาวซาวบาทนี่ฮอดไสนี่
แม่นฮอดเพิ่นเลย
ป๊า
สบายเลยน้องเอ้ย
บ่เคยรู้บ่เคยเห็นพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวได้นั่งนั่งดีไปลองเอาพี่พี่ขี่พี่ นั่งมาเรื่อยๆลงดีกว่า
โอ้ดีว่ะ
แม่นี่แหละหัวรถไฟบ้านเพิ่น สะดวกสบายน้องเอ้ยประเทศไทย การเดินทางนี่สะดวกแห้งอีดี
ว้า
บ่ได้มีได้ขี่ง่ายคือบ้านเฮานะ
เนาะ
ในการย่างอยู่นี่เพิ่นบ่ให้ข้าม ก็คือว่าง่ายๆแบบ
ที่แรกว่า
อันตรายพวกนั้น
สิมาอ่าทิศปลายเนาะพี่น้อง
โอ้
ตอนนี้เปลี่ยนเปลี่ยนใจแล้ว
จะมาจากมือวันนี้น้องนี่เลย
มาเฮิงเติบอยู่เบิ่งทรง
น้องเติมอยู่โอเค
ว้า
เดี๋ยวโอ้ประเทศไทยนะเลาะเป็นเดือนยังบ่ทั่วเลยเนาะประเทศไทยนะ
ว้า
กรุงเทพนี่เลาะเดือนนึงก็ยังบ่ทั่วเลยอายมา เกือบปีแล้วยังบ่ทั่วนี่นะ ยังไปแต่มองมองที่ไปไรนะมองไปบ่ไรอายก็ยัง
บ่จื้อหาว่ามาคนเดียวก็คือหลง
โอ้ยหลงแน่นอน
บ่จื้อแต่ว่าเมื่อนี่ส่งบ่อยขึ้นคิวรถได้เลย
แมนแมน หลงครับพี่น้องเอ้ยเพราะว่าโอ้โหอายมาแต่ก่อนอายก็แบบนี้แหละ
ว้า
ต้องให้หมู่ไปไปนำ อันนี้น้องฮู้ว่าว่าแม่นหยังนี่มองนี่
มา บ่
สถานีบางซื่อน้อง
โอ้
ใหญ่ที่สุดในอาเซียนน้องนี่ อันนี้คือใหญ่ที่สุดเด้
โอ
กว้างใหญ่ไพศาลขนาด
้
บ่นี่นะพี่พี่
ป๊าโคตรเย็นเลย
นี่แบบโอ้โหนี่ใหญ่ที่สุดในอาเซียนเนาะคำว่าใหญ่ที่สุดในอาเซียน
โอ้โฮ
สัมผัสอะไรบ่
อ้ายเคยมาจักเทื่อล่ะ
โอ้ยมาตลอดแถวนี่
โอ้
เบิ่งที่เบิ่งที่กวางบ่พี่
ว้า
พี่
ย่างหลบไปหลบมาก็บ่อันนี้ดอกพี่น้องเอ้ย
มานี่มานี่ไป
ไปไส
เอาทางนี้ โอเคทุกคนเนาะ สาวลาวมานะครับนี่คือบางซื่อนะครับเดี๋ยวมือนาสิหรือว่า
โอ้
สิพาน้องเพิ่งรออีกพี่น้องครับเพราะว่าตอนนี้มีเวียกจักหน่อยเนาะสิไปเดินทางไปต่อ
หมอ
เดี๋ยวพาเพิ่นมาสัมผัส บรรยากาศสถานีบางบางซื่อครับ ขณะนี้ก็ยังอลังการนะครับน้องมึงดูสุดสายตาเลย
หมอ
อลังการงานสร้างเลย นี่ครับทุกคนเนาะเป็นจะได้น้อง
โอ้ ป๊าพี่น้องบ่เคยเห็นจักเทื่อ
ใหญ่บ่สถานีบ้านเพิ่น
กลายว่าใหญ่
มหาใหญ่เลยปะติ
กว่าคำว่าใหญ่
โอ้สุดยอดเนาะ
ป๊าพี่น้องแนมสุดสายหูสายตาเนาะ
เบิ่งเบิ่งคนเบิ่งเบิ่งคน เฮาบ่เห็นมองมองไหนมองไหนคือทางออกเลยน้อง
หมอ
ไปนี่เฮาสิจำออกพี่พี่ จำไปตามเขาเจ้าเด้อหยอดหยอดเหรียญเข้าไป หยอดเหรียญเข้าไป นี่เขาเจ้าให้เพิ่นย่างออกก่อน ประเทศไทยเรามีหลายอย่างแน่นอนที่น้องบ่ฮู้เนาะ หนึ่งก็คือเรื่องมารยาทการต่อแถวต่อคิวกัน
ป๊า อ๋อ
อันนี้คือแบบเดี๋ยวเดี๋ยวเขาพี่ก่อน
ป๊าเป็น
อาจจะแนะนำ
หากแต่ว่า
ยืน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 นี่ยืนยืนนี่มายืนยืนนี่
หากแต่ว่าน่าชื่นชมอย่างหนึ่งเนาะพี่เนาะ
เป็นส้มหยัง
ก็คือ คนไทยนี่เห็นบ่คือคือคือบ้านเรา
ครับ
บ่แม่นว่าเปรียบเทียบเนาะถ้าว่าคนหลายแนนี่สิมีเสียงดังยั่วเยี้ยๆแต่ว่านี่คนค้นหลายแต่ว่ามันคือเงียบอะ
โอ อยู่รถเป็นจังได๋เมื่อกี้เขาเขาเจ้าเสียงดังบ่เขาเจ้าบ่นแซวกันบ่
บ่
มิดดีๆเลย
แม่นแบบมีมารยาทหั้นแหละพี่น้อง
อืมนี่แหละนี่แหละมารยาทเพิ่น
อ๋อ
การเข้าแถวการ
อิหยังหั้นอ้ายโทรทัศน์บ่
อันนี้เป็นตั๋วเออเป็นเป็นสถาอ่าเป็น ที่ไปที่ไปที่ออกออกของของรถไฟเพิ่นเด้เห็นบ่
โอ
เพิ่นจะมีเวลาเท่านั้นเท่านั้นไปเชียงใหม่บ่ายสองไปสุโขงโกสุไหงโกลกนี่เพิ่นจะมีแบบก็คือคนซื้อตั๋วหั่นนะ
้ บ่
ว่าสิไปทางไหนจะสิไปทางไหนเจ้าก็มาเบิ่งมาเบิ่งอ่าสถานที่ของเจ้านะครับผมนะ
ป๊า
ยังมีหลายอย่างที่น้องน้องน้องตายว่าท่านฮู้เนาะ
ป๊าพี่น้องโอ้ มาเห็นเลยเด้อพี่น้อง
จะได้มื้อนี้อยากไปใส่ชุดไทยบ่น้อง
แม่อยากไปใส่ชุดไทยก็คือตั้งใจไว้ว่าอยากไปใส่ชุดไทยเนาะพี่น้อง
ไปโอเคทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพาน้องเพิ่นไป
ป๊าโอ้ลงลงไสนี่ลงอีกบ่ลงนี่บ่
อ่าโอเคครับทุกคนเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สิมาถามความรู้สึกของน้องตายนะครับว่าเป็นจังไดนั่งสายสีแดงครั้งแรกยี่สิบบาท
บ่น่าเชื่อ
บ่น่าเชื่อว่า
ซ้ำแต่ว่าตอนก่อนสิมาขึ้นครั้งแรกเนาะพี่น้องน้องตายคิดว่า <laughs> ราคาน่ะพันสองเป็นพันสองพันพู้นเดะนี่
โอ้คิดว่าเป็นพันพุ่น
บ่คิดว่าสิซาวบาทมาร้อยปลายกิโลป๊า
คักว่าแล้วนี่คือประเทศไทยเนาะถ้าว่านั่งถ้ามานั่งอันนั้นนั่งโบ๊ทหรือว่านั่งแท็กซี่นะนั่งโบ๊ทหรือนั่งแท็กซี่นะประมาณ สองสามร้อยได้เนาะ
บ่
แม่นจากที่สถานีเฮาหรือว่าจากที่บอนบอนน้องมามาหาตรงนี้นะประมาณ สองสามร้อย แต่ว่ารถไฟ
ป๊าบ่น่าเชื่อเดะเนาะพี่น้อง
ยี่สิบบาททุกคนเนาะน้องสาวเพิ่นว่าคือถูกแต่อ้ายเพิ่นว่ายี่สิบบาทมันสิมีบ่เขาเจ้าบ่ลบบ่เพิ่นว่า
โอ้ อันนี้ก็คือคนแบบคนมีเงินก็ขี่ได้คนบ่บ่มีปานใดก็ขี่ได้เนาะ
แม่น แม่นคนฐานะทั่วไปก็ขี่ได้นั่งได้นะครับเพราะว่าประเทศไทยเพิ่นรัฐบาลเพิ่นเงินหลายหรือว่าบ้านเพิ่นเงินหลายน้อง
อืม ป๊าพี่น้องอันนี้ก็ต้องขอบใจบ่าวนุลูกลาวใต้เนาะพี่น้องที่ว่าเพิ่นอุตส่าห์เสียเวลาเนาะพามา
ครับครับ ครับผม
เพราะว่าน้องต่ายบอกว่าให้เพิ่นพาไปขี่รถไฟเนาะพี่น้อง
อืมครับ
ป๊าโธ่
น้องเห็นหยังอยู่บ่นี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 ่แม่นนี่นี่ครับอันนี้ก็เป็นเส้นรถไฟนี่เลยน้อง
อิหยัง เส้น
แม่น
เส้นทางรถไฟฟ้ากรุงเทพมหานครและ
แม่นอันนี้นี่ มันจะมีจะมีจะมีจักสายจ้ะวะเมื่อกี้เอาขี่นี้เอาขี่สายสีแดงสีแดงสีอันนี้สีฟ้า
อิหยัง หือ สีฟ้า
สีอ่าสีม่วงสีเขียวสีชมพูนี่นี่ประเทศเพิ่นเห็นบ่
บ่
มีรถไฟแปดเก้าสายนี่เห็นบ่เออสิบเอ็ดสายเพิ่นเห็นบ่ครับเนี่ย
อืม บ่
เนี่ยเห็นบ่มีสีสาย เอ็ม อาร์ ที สีน้ำเงินสี Airport Airlink นะครับสีม่วงแล้วก็สีทองนี่ครับประมาณสิบเอ็ดสายพี่น้องครับนะโอเคครับทุกคน
บ่จื้อเด้อพี่น้องจักย่างไปนี่ก็
มันเป็นยังไงมันมันมันงงเนาะ
มันงง มันใหญ่หลาย
นี่ครับ
ใหญ่หลาย
นะบรรยากาศเนาะ
ป๊าโธ่
โอเคทุกคนเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับมีแต่สิขออำลาพระจาก เอฟ ซี ไปก่อนนะครับฝากติดตามน้องตายกันเด้อแล้วก็เป็นยังน้องตายคือบ่ได้ลงคลิป
แม่นพี่น้อง ส่วนนี้ก็ โทรศัพท์ล็อกเนาะพี่น้องบ่มีโทรศัพท์
มันเป็นยังไงโทรศัพท์เบิ่งเบิ่งให้อ้ายเบิ่งแหน่
มันล็อกก็เลยว่าบ่มีโทรศัพท์ถ่ายคลิปเนาะพี่น้อง
โอ้ครับมาเที่ยวแต่ว่าบ่ได้มีโอ้มีโทรศัพท์ถ่ายคลิปเพิ่นว่า
แม่นๆถ้าว่าอยากเบิ่งก็มีแต่ว่ามาเบิ่งในคลิปบ่าวนุเนาะพี่น้องเนาะ
ครับเบิ่งเบิ่งส่องบ่าวโนก่อนนะครับพี่น้อง
เอ้ย บ่แม่น
เดี๋ยวเดี๋ยวน้องเพิ่นแปลงโทรศัพท์แล้วก่อนเนาะเดี๋ยวก็สิพาน้องเพิ่นทัวร์อีกนะครับบางเทื่อก็สิ
มันติด มันติดอิหยังเกาะ
นี่มันติดไอ ดี ครับมันติด
ติดไอ
ไอดี
ดีเนาะ
แล้วก็อ่าล้างเครื่องแล้วมันล็อกเนาะมันล็อกเพราะว่าหน้าจอรหัสหน้าจอก็ลืมทุกคน
แม่นๆพี่น้อง
มีแต่ว่าผู้ใดเป็น เอฟ ซี น้องก็รออดใจรอจักหน่อยครับนะแล้วก็สิพาน้องเที่ยวต่อครับผมโอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ขอบพระคุณหลายๆพี่น้องครับ
ขอบขอบใจขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย
สวัสดีครับผม